โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รักนักบอล The Breaker ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็คลิปนี้ครับผมก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะผมที่เราจะมาลองทำการอัปเดตข่าวสารเจ้าเกม DragonBall The Breaker กันนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนไทยส่วนมากคงไม่รู้จักเกมนี้หรอกเพราะว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยที่รู้จักส่วนหนึ่งก็คือ คุณภาพเกมมันไม่ค่อยสมกับราคาเท่าไหร่เท่าที่ผมไปสังเกตนะ คุณภาพเกมไม่ค่อยสมกับราคาเท่าไหร่เลยมานี้ ก็ผมเตือนก่อนเลยนะว่าเกม The Break แล้ว The Breaker ราคาตอนนี้มันยังราคาเต็มอยู่ประมาณ500กว่าบาท เพราะฉะนั้นผมเตือนก่อนนะ ถ้าเกิดคุณจะซื้อแนะนำที่สุดซื้อช่วงตอนลดราคาดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวรอช่วงซัมเมอร์วันที่เท่าไหร่แล้ว27ใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่า27มันจะลดอีกทีหนึ่งก็ใครที่มีคอมแรงๆแล้วอยากลองซื้อมาเล่น ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าซื้อตอนลดราคาดีกว่า แล้วผมขอย้ำเตือนอีกทีหนึ่งคนที่ไม่เคยเล่นจริงๆนะครับ คนที่ไม่เคยเล่นจริงๆผมหวังดีกับคุณก่อนนะ คิดดีๆก่อนที่จะซื้อมาเล่นนะครับ เพราะว่าห้องหายากมาก นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เกมมันจะ cross-platform ก็จริงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า DragonBall The Breaker ลงประมาณ 4 คอนโซลมั้ง มี Steam นะครับ PlayStation Xbox Nintendo Switch นะผม 4 เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลยแล้วก็หาห้องได้เลยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็ ใครที่จะซื้อมาเล่นผมบอกก่อนคิดดีๆนะ คิดดีๆนะครับผมหรือทางที่ดีผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมไปศึกษาจากคนญี่ปุ่นดีกว่า เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนที่ผม ก่อนที่จะซื้อเกมมาเล่นจริงๆ ผมศึกษาจากคนญี่ปุ่นก่อนนะครับ ว่าเกมเป็นไง เพราะว่าผมมานั่งดูทุกวันว่าเฮ้ยเกมเป็นยังไง เวลาเราจะฆ่าเราจะชนะบอสได้เป็นไง ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสลับด้านเนื้อหา gameplay ผมขออนุญาต ไม่พูดละกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่าคนที่อยากเล่นจริงๆ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะรู้ว่า เนื้อหา gameplay เป็นไงผมพูดแบบสั้นๆนะ DragonBall The Breaker มันคือเกมแนว Dead by Daylight ครับ เล่นได้สูงสุดถึง 8 คน จะมี 1 คนเป็นบอส แล้วก็จะมีอีก 7 คนนะครับ ที่เป็น ผู้เอาชีวิตรอด นะครับผมเนาะก็ผมบอกได้แค่นี้นะผมบอกแค่นี้ด้วยกัน เพราะว่าถ้าเกิดผมบอกละเอียดมากกว่านี้ผมพูดตรงคลิปยาวแน่นอน เพราะว่าอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ นะครับ ผมลองพูด เกี่ยวกับเนื้อหาเกมมาแล้ว 2-3 คลิป ไม่ผ่านสักคลิปเลย ผมก็เลยเอาเป็นงี้ ใครอยากรู้ศึกษากันเอาเอง นะครับ หรือไม่ก็มาถามผมก็ได้แล้วผมจะบอกรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันว่า เนื้อหาเกมเป็นไงนะครับผมใครอยากรู้เนื้อหา gameplay คอมเมนต์ถามกันได้ หรือไม่ก็หาดูจากช่องญี่ปุ่นก็ได้เพราะว่าคนญี่ปุ่นเล่นเกมนี้เยอะมาก นะครับผมไม่เชื่อก็ลองไปหา search ดูก็ได้นะ Ball The Breaker ผมพูดเลยเยอะมากโดยเฉพาะต่างประเทศญี่ปุ่น หรืออังกฤษคนเล่นเยอะมาก เพราะว่าฝั่งประเทศเขานิยมเล่นแต่ฝั่งไทยเราคนส่วนน้อยครับที่จะเล่นเพราะว่าคนไทยเราไปเน้นเกมอะไรเกมมือถือ แล้วบอลเลเจนด์โดคัมแบทเทิลใช่ไหมสองเกมนี้เป็นเกมหลักหรือไม่ก็FighterZ Kakarot หรือไม่ก็ล่าสุดที่จะเปิดใน Sparking Zero เนี่ยเขาเน้นเกมนี้ไง เพราะฉะนั้นก็ ใครอยากรู้ก็ไปศึกษากันเอาเองหรือไม่ก็มาถามผมเอาก็ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับเจ้า DraGON BALL: THE BREAKER นะครับผมก็คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อที่เผื่อบางคนสนใจอยากจะทำการเล่นที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับผมหรือเป็นคนที่เคยมีเกมอยู่แล้วแล้วอยากลองกลับมาเล่นก็ ผมจะมา Presentation ให้แล้วกันนะครับว่าสำหรับซีซั่นที่ 6 มีอะไรบ้างนะครับผมก็อันนี้คือหน้าตา trailer นะครับผมเนาะ ก็ตัวละครใหม่นะครับแน่นอน นะครับเป็น ซูเปอร์เบบี้นะครับผมก็จริงๆผมเคยคาดการณ์ว่าเอ้ยตัวบอสซีซั่น6เนี่ยอาจจะเป็นเบบี้ก็ได้นะแล้วแม่งก็เป็นเบบี้จริงว่ะนะครับผมแล้วก็ตัวละครเอาชีวิตรอดใหม่อีก3คนที่เข้ามาก็จะมี ลูกสาวของ ลูกสาวอีกคนหนึ่งใช่ไหมลูกสาวของเบจิต้ากับบูมาอีกคนหนึ่งนะครับผมบูล่าป่ะผมจำไม่ได้จากภาค GT แล้วก็อันนี้จากภาค Z ผมจำไม่ได้อ่ะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้เดี๋ยวทางสเลดแป๊บนึงนะผมจำไม่ได้แล้วว่า เอาเป็นว่ามันคือตัวละครหนึ่งที่อยู่ใน DraGON BALL Z ละกัน เป็นตัวละครที่พอนางจามใช่ไหมก็จะกลายเป็นผมสีทองนะครับผมแน่นอนว่าในเกมก็คือเขาก็แบ่งให้เป็น2ร่างเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูแบบวิดีโอแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็เคยนั่งดูไลฟ์สดแล้วนะครับว่ามันเป็นไงนะครับผมจะมา พาท่านผู้ชมสรุปแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้ trailer เนาะ นี่คือหน้าตาของตัวละครเจ้า เบบี้นะครับผมเนาะ ก็แน่นอนว่าตัวบอสนะครับผมจะมีทั้งหมด4เลเวลนะครับผม4เลเวลนะก็อันนี้เลเวล1นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครบอสเบบี้รอบนี้พูดตรงๆเลยนะครับว่าทำมาโกงนะ ทำมาโกงนะครับผมตัวอย่างเลเวลแรกครับเปิดมานะครับเบบี้เข้าสิงประชาชนนะฮะ เข้าสิงประชาชนนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นพูดตรงๆเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเจอบอสเบบี้คุณระวังดีๆนะ ไม่งั้นคุณอาจจะโดนเข้าสิงก็ได้นะผมแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนโจมตีโดยเบบี้นะครับขั้นหนึ่งนะ skill ใด skill หนึ่งคุณจะโดนล็อกครับผม ครับคุณโดนล็อก skill ด้วยนะครับแล้วต่อมาคนที่เคยโดนเข้าสิงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบ ก็คือถูกเบบี้ควบคุมใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปช่วยหาเขาใช่ไหม ไอตัวที่เบบี้เคยเข้าสิงเขาก็จะส่งสัญญาณมาให้เบบี้เห็นว่าเฮ้ยมีคนกำลังแบบ เฮ้ยโดนล็อกนะอารมณ์เหมือนแบบ ตั้งกับดักอารมณ์เหมือนตั้งกับดักเอาไว้ครับท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมอารมณ์เหมือนตั้งกับดักการตั้งกับดักนั่นแหละนะผมแล้วก็เบบี้จะมาโจมตีใส่เราเลยมานี้แล้วก็ต่อมาอันนี้คือความโกงหนึ่งสำหรับเบบี้ร่างแรกก็คือ คนที่เคยโดนสิงนะครับคนที่เคยโดนสิงโดยเบบี้นะครับไอประชาชนธรรมดาเนี่ยเบบี้สามารถ warp ได้ ซึ่งแบบฮะผมดูในตัวอย่างเบบี้มัน warp ได้นะครับเขาโชว์ gameplay อยู่นะแป๊บนึงนะ เบบี้คือมัน warp ได้เว้ย แป๊บนึงนะ นี่นะดู จำได้มันมีครั้งหนึ่งที่มันสามารถ warp ได้มัน warp ไปอีกจุดหนึ่งไว้ท่านผู้ชมมัน warp ไปอีกจุดหนึ่งได้ ซึ่งแบบ ด้วยความที่มันคือเบบี้อ่ะ ความโกงมันก็ต้องโกงอยู่แล้วแหละท่านผู้ชมเอ้ย เอาจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเลเวล2นะครับอันนี้ก็เพิ่มความทวีโกงขึ้นเข้าไปอีกก็คือเบบี้เบจิต้านะครับสำหรับความโกงเท่าที่ผมสังเกตคือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ตัวเราโดนฆ่าเป็นครั้งที่2ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในการฆ่าต้อง บอสต้องฆ่าเรา2ครั้งนะถึงจะตายจริงๆตายแบบตายด้วยน้ำมือบอสอ่ะคือในการตายของเราต้องบอกก่อนว่ามันจะมีตาย2แบบคือตายโดยการที่ไม่มีเพื่อนมาช่วยกับตายโดยการที่ บอสมาฆ่าเราแบบอย่างนั้นเลยซึ่งถ้าเกิดว่า เบบี้เบจิต้ามาฆ่าเราตอนที่เหลือชีวิตขั้นที่2มันจะมีมันก็บอกก่อนตัวเราจะมี2ชีวิตชีวิตหนึ่งกับชีวิตที่2ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ชีวิตที่2ปุ๊บแล้วถ้าเกิดตายปุ๊บเบจิต้าก็จะเอาตัวเราเป็น ลูกน้องครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมแล้วระหว่างนั้นน่ะคนที่โดนสิงนะครับ คือโดนตัวละครเราที่โดนสิงอ่ะ ก็จะกลายเป็น buddy แล้ว buddy น่ะมันก็จะโจมตีใส่ ที่เป็นคนธรรมดาเว้ย ซึ่งบอกไอ้โอเค <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าสูงสุดกี่คนนะแต่ผมเดาว่าน่าจะ2คนมั้งในเห็นมันยืน2คนนะครับคือนี่แค่เลเวลแรกนะเลเวลแรกก็คือเข้าสิงคนประชาชน warp ได้ แล้วพอ ใครที่แบบเป็นคนธรรมดาแล้วทำเป็นเนียนให้เป็นคนประชาชนสุดท้ายโดนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือถ้าเกิดว่าคุณ โดนเบจิต้าโจมตีนะครับ ก็โดน skill ล็อกเหมือนกันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะโดนล็อก skill เหมือนกัน1 skill ถ้าเกิดว่าโดนโจมตีแล้วก็ ลืมบอกว่าในกรณีที่ โดนเบจิต้า ยึดร่างเราใช่ไหมเราก็จะตายแบบตายจริงๆเลย ตายถาวรเลยนะผู้ชม <laughs> แล้วก็อันนี้คือวิธีการแปลงร่างเป็นร่าง Super Baby นะครับผมนี่ครับ แล้วก็ขั้น3นี่ครับ Super Baby นะครับผมก็ อันนี้ดู skill ดิ Final Flash แล้วก็มี skill บอลยักษ์ โอ้โห ดูดิ โกงนะ แล้วก็ขั้น4แน่นอนครับ ลิงยักษ์ครับผม คือเขาสึกผมนะ ขั้น1ขั้น2ไม่โกงมาก อย่างน้อยขั้น3ก็แบบเบาๆหน่อยนะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมดูที่ เรียกว่าตัวละครบอสปีนี้ทำมาโกงมาก นะครับผม แล้วก็ต่อมานี่ครับ อันนี้เป็นยาใหม่ที่ drop จากเครื่องตรงนี้นะสำหรับใครที่เล่นนะ Ball The Breaker นะมันไอเครื่องนี้มันจะเป็นเครื่องที่มันจะมี drop ยาแล้วก็ drop ที่เป็นไอก้อนพลังงานให้เราได้เก็บด้วยนะผม ซึ่งมันเพิ่มยามาใหม่ชื่อว่า Ultra Dry Water นะครับผม ซึ่งไอเจ้ายา Ultra Water มันคือยาที่ท่านผู้ชมจำที่เราโดนล็อก skill ได้ใช่ไหม มันคือยาที่ล้างสถานะล็อก skill ออกท่านผู้ชม เห็นท่านผู้ชมเห็นกากบาท เห็นกากบาทไหม มันเป็นยาที่ มันเป็นยาที่เราสามารถเอาไอตอนที่โดนล็อก skill หายได้ท่านผู้ชม พอ get ใช่ไหมพอ get ใช่ไหมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ นี่ตัวแรก ตัว ลูกสาวของบูมาแล้วก็เบจิต้านะครับผมเนาะก็สำหรับตัวละครน้องก็มี Active 2 skill คือเป็น skill มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ skill โยยุ ซึ่งก็จะเหมือนกับบูมาตัวปกติเลยนะครับ เนาะโอเค แล้วก็ต่อมาตัวละครน้องคนนี้นะครับผมเนาะซึ่งความพิเศษของตัวนี้ก็คือมันจะมี skill หนึ่งนะครับเป็น passive skill ก็คือตอนที่กำลังชุบชีวิตกับผมปกติเวลาเราจะชุบเพื่อนเนี่ยมันจะชุบแบบช้าๆแต่ตัวละครนางครับผมมันมี passive skill คือจะชุบไวขึ้นนะครับดู
するときにくしゃみで一瞬だけ
ฮั
金髪のランチに変身して
เชยปุ๊บ ยิง
銃を乱射して、味方
เห็นใช่ไหมถ้าผู้ชมเห็นใช่ไหมก็คือฮิวไวขึ้น ชุบไวขึ้นในการที่ <laughs> นางจามแล้วก็ยิงปืน <laughs> แล้วก็กลับไปร่างเดิมนะครับผมแล้วก็ต่อมานะผมนี่ครับ ไอ อะไรวะเนี่ย passive skill ของตัวละครนางเนาะอันนี้เป็นร่างผมทองใช่ไหมอันนี้ skill มันอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจมันบอกว่า recovery item แป๊บนึงนะ ขออนุญาตอ่านแป๊บนึงนะ ขับขี่ผู้เชี่ยวชาญการกู้ไอเทมอ๋อไอเทมที่เราเคยเปิดแล้วมันสามารถกู้กลับมาคืนได้อ๋อเป็น passive skill ของนางด้วยผู้ชมคือนางสามารถกู้ไอเทมได้อย่างเช่นเฮ้ยไอกล่องนี้มันเปิดแล้วแต่ยังสามารถเอากลับมากู้ได้อะไรมานี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมตู้ใหม่นะครับ แน่นอนว่าทุกครั้งเวลาที่มีบอสใหม่นะครับมีตัวละคร Survival 3 คนใหม่ก็ต้องมีตู้ใหม่นะครับผมสำหรับตู้ใหม่ที่มาคือเป็นโกคูไซยัน3โอ้โห ก็ เอาจริงแอบงงนะตัวละครมาจากภาค GT แต่มึงเอา skill ไซยัน3มานะครับมันมีแอนิเมชันไหมนี่แอนิเมชันนะครับ
シーズン6にてついにスーパーサイヤ人3の孫悟空が追加されます。こちらのトランスボールでは
อันนี้คือ skill ของโกคูไซยัน3นะผมก็จะเป็นDragon Flash นะครับผมนี่
あの龍拳
ซึ่งรู้สึกถ้าผมดูแอนิเมชันเขาบอกเหมือนรู้สึกว่าเราสามารถเอาไป skill หนีได้ด้วยท่านผู้ชม
が新アクティブスキルがまた
ไม่รู้ว่ามันเป็น skill ติดตัวหรือเป็นไม้ตายนะผมไม่รู้ว่ะ
ロックする対象がいないときはカメラ方向に突進が集中させのアクティブスキル龍拳は
ดู skill
ロックした対象に向けて拳に気を集中させた強力な一撃を叩き込むことができるスキルです。
นี่เป็นไง อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วแป๊บนึงนะจำได้ว่ามันมีไอ้นี่อยู่ แล้วก็อะไรอีก ก็รู้แค่ว่ามันมี skill ใหม่นะผมเป็นโกคูไซยัน3เนาะ แล้วก็อันนี้กิจกรรมอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจ แล้วก็เขาโชว์ gameplay คร่าวๆนะ
民間人レーダーの時は
やばい、やっちゃった、やっちゃった。
実は開けれないです。
<laughs> 開けれないんだ。
そっか。
とにかく民間人を
นี่โอ้ผมเจอแล้วนี่ท่านผู้ชมอ๋อมันเป็น skill หมัดมังกร อ๋อคือถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ skill หมัดมังกรคือเราจะได้ passive skill มาเลยก็คือเอามาใช้ได้เลย
探して
โอ้ผมก็ว่างงอยู่บาง skill มันบางคนมัน ใช้เป็นเฮนเกนหรือยาได้ไงอ๋อ get เล็กแล้ว
どこにいたんだ？
นี่ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมเห็นไหมโดนล็อก skill โดนล็อก skill หนึ่งนะครับ
走ってたらいやー、ちょっと数岡さん、そんなとこ走ってなかったのね。
そして民間人への
เห็นไหมแล้วไอ้คนที่โดนเข้าสิงก็จะทำเป็นเนียนว่าเฮ้ยเป็นคนธรรมดา
規制を広げていくことができ
ทำอะไรไม่ได้ความเป็นจริงคือโดนหลอกแล้ว
ますと。はい、スタッフの皆さん
เห็นไหมนี่ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหมนี่เราสามารถสลับได้คือคนที่เคยโดนเข้าสิงเราสามารถสลับได้โดยการที่กด ไอ้ตรงเมาส์ ตรงกลางมั้งผมไม่แน่ใจกดเมาส์ตรงกลางกดเมาส์ตรงกลาง นะครับ
ますと。
เอาง่ายๆคือกดตรงลูกกิ้งนั่นแหละเอาง่ายๆเลย
はい。
เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเราสามารถย้ายร่างได้ สำหรับคนที่สำหรับตัวเราที่เคยสิงประชาชนคนไหนก็ตามอะเราสามารถย้ายร่างได้เว้ยไอ้เหี้ยเท
スタッフの皆さんは助けてあげてください。
่ โอ้ดูดิ
味方かと思っ
ย้ายร่างก็คือกดตรงเมาส์กลางนะครับผมเนาะโอเคมีอะไรบ้างนะ
うわ、怖い怖い、このレイダー。
順調にサバイバーがやられてます。
いや、これ面白すぎる。バレない。
やばいな、このレイ
逃げる素振りがないですもんね。
นี่เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง
うわー、
バレないよ。
ดี
これは爆速です。
早い。
โคตรเท
まあ、今までのレーダーと
่
ダー。うわ、
比べても進化速度は
โคตรเท่ปะล่ะ นี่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 ท่านผู้ชมเห็น skill นี้ไหม นี่นี่นี่ หลังแปลงร่างขั้น2นี่มันจะมี skill นี้ขึ้นมาแป๊บนึงนะ
早い。
まあ、今までのレーダーと比
ผมบอกสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนี่ท่านผู้ชมเห็น
べても
skill นี้ไหมครับนี่นี่ skill G ซึ่งไอ้ skill เนี้ยมันคือ skill ที่ทำลาย ตรงโซนไหนได้นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม A B C D E คือถ้าเกิดเราสร้าง เห็นไหมถ้าเกิดเราตั้งป้อมครบ5โซนนะครับก็ซุปเปอร์ ไอ้นั่นแหละซุปเปอร์ไอ้เรดาร์มันก็มาแหละ นั่นแหละ super time machine super time machine ก็จะมานะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็นี่เห็นไหมบล็อกก็จะมี2 skill แล้วก็ skill G ที่ทำลายเมืองได้แล้วก็มี skill ติดตัวอะไรอีกเห็นไหมนี่ กลาง barrier พุ่งแทง
進化速度はまあ決して遅くない。
เห็นไหม
はい。
เราเลือกโซนได้ว่าเราจะทำลายโซนไหน
あるいは方だとは思うんですけど、今回のケースはかなりベジータベビー
そうだね。いいよ。
ดูดิ
有利かなと思います。
ทำลายไง โอ
早速
おもろすぎるわ。
้
エリア破壊を行っていきます。
だから数の子さんは今回が初めてだからね。まあまだ
ว้า
そうですね。
นี
ね、意表をつかれたっていうところはあるかもしれないですけど。
่ ก็ประมาณนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมเบบี้ขั้น3ดินี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
広げていくというところ
ถ้าเกิดตัวเราเข้าไปหาประชาชนที่เบบี้เคยเข้าสิงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
いい動きで
順調順調。
順調ですね、かなり。
感じ、怖助けるの。
ものすごい順調。
ปุ๊บ
ええ
โดนหลอกไปไง
はい。
พอมันโดนหลอกปุ๊บเห็นไหมมันส่งสัญญาณเลยว่าเฮ้ย มีคนโดนกับดักเราแล้วนะ
ー、わかんねえ。
規制済みの民間人に襲われると、このような形で
เดี๋ยวมันจะเป็นสัญลักษณ์สีแดง
耐えて耐えて。
拘束され、さらにスポットされています。大貫
เห็นไหมซึ่งแน่นอนว่าในการโดนก็คือมันก็จะโดนไม่นานนะแต่ถามว่าประชาชนที่โดนเบบี้เขาสิงแล้วกลาย แบบเป็นตัวกับดักเขาทำร้าย damage ไม่มีนะไม่มี damage เหมือนแค่แบบ เรียกให้เบบี้เห็นว่าเฮ้ย มีคนโดนกับดักเราแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ
さんのレーダーがおそらくすぐ近くまで迫っていますが、逃げられますでしょうか。
อยู่ใกล้ๆเลย เรียบร้อย
これはまずい。
นี่แล้วก็นี่เขาเสริมเรื่องนึงนี่ท่านผู้ชมเห็นเกรดนี้ใช่ไหม เนี่ยไอเกรดเนี่ยคือถ้าเกิดคุณเก็บไอโลกสีเหลืองๆเนี่ยยิ่งคุณเก็บมันก็ยิ่งเพิ่มเกรดแล้วก็ damage แรงเด้อ นะครับผม แล้วก็ตอนเบบี้มา
これはまずい。
นี่เห็นไหม มันจะเป็นการใช้พลังนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูดีๆเนี่ยแล้วท่านผู้ชมเห็นคำว่า limit ไหมมันคือเลือดนะครับ ซึ่งตราบใดที่ถ้าเกิดเราโดนโจมตีเวลาที่เขากำหนดให้มันก็จะน้อยลงนะครับ
かなり数の子さんピンチですね。
やばいこれ。
はいはいはい。
นี่
誰かスタッフ陣助けに来れるか。
おい。
お、
นี่หมัดมังกร
おお、そうか、無敵なのかこれ。
龍拳による高速移動で。
龍拳で。
โอ้ไม่รอด
いや
นี่เปลี่ยนร่างเป็นเบบี้ดิดูแอนิเมชันดู
はい。
แอนิเมชันสุดหล่อเท่
数の子しぼめる使えるよね。
強いな。
นี
きた
่
ああ、いるいるいる。
やば
いるいる、
แอนิเมชันสุดหล่อ
これ。
右側にいました、俺。
เท่
右側に。
大貫さん、寄生してる人数もかなり稼いでる。
ดูดิโอ้โห
そうっすよね。
そうですね。
เย้เค
これは報酬にも近づいている。
飛ばしているかなり。
面白さがちょっと伝わってんじゃないですか。でも今までにないっすね。これは
โอ้
確かに。
バレないで近づけんのおもろすぎますわ。
思った以上のスピードでしたね。
เป็นไง
うん。
早
แล้วก็ skill ทำลายเมืองก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ
々にスーパーベビー2
โอเคแล้วก็มีการเปลี่ยน skill Super Baby 2นะครับ โอเค
かなと思います。
ทำลายเมืองแล้วไปเล
さあ、今画面にはランチの青が見てます。
ย แล้วก็ถ้าผู้ชมเห็น DRAGON BALL ไหม DRAGON BALL ต้องบอกกันเลยนะครับว่า มันเก็บได้ทั้งคู่นะครับผมตัวร้ายจะเก็บก็ได้คนดีจะเก็บก็ได้ถ้าเกิดตัวดีเก็บขอพรพลังก็จะได้ไปร่างตัวละครตัวนั้นๆเลยแต่ถ้าเกิดตัวนี้ตัวร้ายก็ถ้าเกิดว่าคุณเก็บ DRAGON BALL ครบ7ลูกแล้วตัวร้ายขอพรปุ๊บเขาก็จะได้เป็นขั้นที่4เลยทันทีนะครับผมมีขอพรอยู่ ประมาณ2ข้อมั้ง นั่นแหละ คือมันต้องเสียจริงๆในการเก็บ DRAGON BALL นะครับ อ่ะนี่
ションが
แปลงร่างขั้น4
やばっ。
洗脳されたブルマの協力。
英語レベル4なんだ、強っ。
大猿に
นี่แปลงร่าง
強いな。
到達しました。
ヤイブルマ登場。
あ、ブルマ出てくるんだ。
ボリュームがすごい
นี่
ブルマ登場。
มาตอนเข้าสิงมอบพลังให้
テンションがやばっ。
洗脳されたブルマの協力を経て
นี่เป็นลิงยักษ์
ベビー大猿へ
งอ
進化となります。
早いね。
ตัวโคตรใจเฮีย
今までにない圧倒的なスピードでの進化ですね。
โอ้โหตัวโคตรใจ
おお。
果たして
ตัวใหญ่มากเลยไอ้ เฮ้ยทำไรเดี๋ยวนะเผาเมืองได้เหรอ
オーケ
さらに
เฮียเผาเมือง
ー。
うまい、必殺技が超魔功法が
ได้ โอ้
ブルマにヒットするという。
はい、ドカン。
もう完全に大貫さん気持ちよくなってますね、これ。
เรียบร้อย ทำลายเมืองได้อีก ถือว่าโกงจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าปิดถาก
をしたのはレイダー大貫さんで
これは
そうでした。
した。
ありがとうご
แกนลิงกัน
ざいます。いや、最初数の子に気づかれなかったらマジ気持ちよかったんですけど。
แกนลิงกัน
いや、なんか仲間のサバイバーが歩いてきたんかなと思って。
นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวคนก็ผมไม่ละที่เหลือก็เขาเล่นซ้ำๆแหละเพื่อที่ให้เรารู้ว่ายังไง โอเค อ่ะแล้วก็ไหนๆไหนๆละเดี๋ยวว่าแวะดู trailer หน่อยละกัน
Truffles.
อันนี้ trailer นี่ trailer นี่ เบจิต้ามา แต่มูไม่ใช่เบจิต้าที่คุณรู้จักไงล่ะ ฮ่าเป็น baby งอ
All Earthlings will soon be turned into truffles.
โดนแล้ว นี่
Oh no! Your body
เห็นไหมเนียนเป็นร่างคน <laughs> แล้วก็ย้ายร่างได้ ระหว่างนั้นคนโดนสกัดนี่ไง มันโจมตีได้ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
Fight till your last
เห็นไหม
breath.
เนี่ยเห็นไหมแล้วตัวเบจิแล้วเบบี้เบจิต้าถ้าเกิดว่าใครที่โดนฆ่าแล้วโดนกลายเป็นลูกน้องอ่ะตัวนั้นก็จะฆ่าเราทันทีนะ
Nothing will be
ดูดิเฮีย กลายเป็นว่าเพิ่มบอสมากกว่าเดิมเว้ยสูงสุดน่าจะ2คนนะในผมดูนะคือถ้าเกิด3คนนี้กูก็โกงไปนะเนี่ยดูดิคือแบบโอ้โหแค่ขั้นแรกไม่ก็โกงนะขั้นที่2นี่โกงเหี้ยแต่ว่า เบจิต้าต้องฆ่าให้ตายนะถึงจะได้เอาตัวเราเป็นลูกน้องได้ นั่นแหละ get เลงเนาะ ซึ่งระหว่างนั้นคือเบจิต้าก็มาสมทบเบบี้เอจิต้ามาสมทบได้ลูกน้องก็โจมตีทำ damage แทน เบจิต้าได้ก็อารมณ์เหมือนตัวละคร buddy ท่านผู้ชมก็คือโจมตีได้แต่ไม่ถึงขั้นตายนะครับก็คือถ้าเกิดอยากให้ตายเบจิตัวคนที่เล่นเป็นเบบี้เบจิต้าก็ต้องมาฆ่าต่อนะครับ แล้วก็นี่ โคตร cute
What to do? What to do?
เอาจริงผมยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไหมแต่แม่งโคตรโคตรโคตรเซ็กซี่ไว้อะ
Wake up, will ya?
Wake up boy อะ
Huh?
Wake up boy อะ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะซื้อดีไหมแต่ว่า น่าจัดว่ะคือต้องบอกก่อนซีซั่นก่อนผมก็จัดน้องน้องใหม่นะ
Die. Allow me to show you what a fully evolved Tuffle is true. The purpose has fulfilled my true purpose
เห็นไหมนี่เห็นไหมเราโดนล็อก skill
has come.
ถ้าเกิดคุณอยากให้หาย คุณก็ต้องดื่มยา ultra
Restore.
นี่เห็นไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละมันคือก้อนเพิ่มค่าพลังเราแต่ว่ามันมีประมาณ 2-3 ขนาดนี่แหละอันนี้คือขนาดใหญ่สุด
Planet Platinum, the homeworld of
เห็นไหมยา ultra
Tuffles, and rule this
ปุ๊บพอดื่มปุ๊บนี่ไหม skill ปลดเลย
entire universe as its king.
นี่แล้วก็ดีๆท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ขอพรจากเทพเจ้ามังกรคือถ้าเกิดว่าคุณแปลงคุณเก็บดราก้อนบอลครบ7ด้วยแล้วคุณขอพรแปลงร่างเองคุณก็จะได้แปลงร่างเป็นหน้าตาแบบนี้นะผู้ชม ก็คือเป็นหน้าตาแบบโกคูเลยนะครับแป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมปกติอ่ะมันจะเป็นหน้าตาตัวละครเราแต่ถ้าเกิดเราขอพรเทพเจ้ามังกรปุ๊บเราจะได้เป็นหน้าตาของตัวละครตัวนั้นเลยนะครับผมส่วนเรื่องโมเดลก็แล้วแต่จะคิดอ่ะสำหรับผมผมอยู่จนชินแล้วครับโมเดล <laughs> ผมว่ามันเท่ดีนะ
The else you missed my egg implants. You're ruining my
แล้วก็เสียดายหนึ่งอ่ะไม่มีการประกาศซูเปอร์ดราก้อนบอลเลยอ่ะปกติมันจะมีซูเปอร์ดราก้อนบอลนะซึ่งไอ้ซูเปอร์ดราก้อนบอลคือมันเป็นแบบอารมณ์เหมือนเป็น เราสามารถแปลร่างเป็นคนนั้นๆได้เลย คือปกติอ่ะมันจะ drop ในด่านให้อย่างของโบลี่ก็มีแบ็กก็มีแต่แอบงงของเบบี้อ่ะทำไมไม่มีว่างง
entertainment. I'll make you regret that you survived.
นี่ skill ก็จะเป็นแล้วก็ปัดมังกร
What's happening to me?
นี่
Baby, my lord.
แล้วก็นี่บลูมา
Accept this and
ตอนโดนสิง <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเจ้า ซีซั่น6นะครับก็ถ้าผู้ชมเห็นกันแล้วเนาะก็จะมาในวันพรุ่งนี้ก็คือ26ส่วนถามว่ามากี่โมงผมเดาว่าน่าจะมาตอนประมาณสักเย็นๆน่ะ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตกี่โมงนะก็เดี๋ยวอิงตามเวลาญี่ปุ่นก็แล้วกันเนาะว่ากี่โมงนะครับเพราะว่ามันก็มีทั้งเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟของglobal หรือ EN นี่แหละมันอัปเดตทั้งคู่เลยนะครับอ่ะก็งั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Dragon Ball The Breaker ก็ขอบคุณมากทุกคนที่มารับชมกันผมว่าทุกคนจะได้รับข่าวสารจาก ช่องเรานะครับผมก็ตอนที่บอกคลิปนี้เราทำมาเพื่อขายของส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาอัปเดตเฉยๆนี่แหละเผื่อบางคนที่เคยเล่นอยู่แล้วเราก็อยากกลับมาเล่นหรือคนที่ ไม่เคยเล่นแล้วอยากมาลองเล่นดูก็ตามสะดวกเลยนะครับโอเคนั้นก็ไปแล้วผม see you again next time goodbye.